ธรรมปาฏิโมกข์ ในวันนี้ก็จะกล่าวต่อ กันไปจากวันก่อน ขอให้สังเกต ให้เห็นว่าผมตั้งใจจะกล่าว หัวข้อธรรมะประเภทที่เป็นหลักพื้นฐานทั่วๆไป ที่จะต้องรู้ในเบื้องต้น สำหรับเป็นหลักพื้นฐาน ถ้าเราได้หลักพื้นฐานที่เพียงพอมันง่าย ที่จะเข้าใจ เรื่องต่างๆต่อไปอีก ที่พูดให้เป็นอุปมานั้นมันเพื่อจำง่าย อุปมาให้ประโยชน์ ตรงที่ว่าเรามักจะรู้จัก ความหมายของสิ่งที่เรียกว่า อุปมากันอยู่แล้ว ก็เลยเข้าใจความหมายของอุปมาคือตัวธรรมะได้โดยง่าย จึงพูดเรื่องแรกที่สุดว่าไม้อิงสามขา ตัวพระศาสนา อิงกันอยู่สามขาหรือสามหลักจึงตั้งอยู่ได้ หรือว่ามนุษย์เราจะเอาสิ่งทั้งสามนี้มาเป็นไม้อิง สำหรับเราทั้งสามขาก็ยังได้คืออิงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็ยังได้ ในตัวเองนั่นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็อิงกันอยู่จึงตั้งอยู่ได้ วันแรก พูดถึงไม้อิงสามขา แล้ววันถัดมาก็ ศาสตราสามอัน ศาสตราหมายถึงอาวุธที่จะตัดสิ่งที่ต้องตัดเรามีสามอัน ปัญหาในทางธรรมะก็มี สิ่งที่จะต้องตัดด้วยศีลสมาธิและปัญญา จึงถือเอาไตรสิกขานั่นว่าเป็นศาสตราสามอัน ทีนี้สิ่งที่ต้องตัดหรือข้าศึกนั่น นำมาเรียกว่าโจรฉกรรจ์ สามก๊ก คือลาภะโทสะโลภะโทสะโมหะ เป็นสามพวกกันอยู่ เข้าใจความหมายแล้วก็จะรู้จักจัดพวกได้ตนเอง จะไม่มีปัญหา เกี่ยวกับว่า กิเลสนี่มันพวกไหน ก็บอกเครื่องสังเกตไว้ให้เพียงพอแล้ว นี่โจรฉกรรจ์สามก๊ก วันนี้จะพูดโดยหัวข้อว่า ป่ารก สามดง มีดงรกๆอยู่สามดง คุณก็ต้องนึกถึงสิ่งที่เรียกว่าดง ถ้าเข้าใจคำว่าดงก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังจะพูด ดงมีลักษณะ รก แน่นทึบ หลง หลงทางง่าย ออกมาจากดง ได้ยาก คำว่าดงก็หมายความว่ามันเป็นที่ที่กว้างใหญ่ไพศาลเข้าไปในนั่นแล้ว หลงวนเวียนออกมายาก ในป่ารกมีอยู่สามดง ดงใหญ่ๆสามดง นี่คำว่าดงที่ลึกซึ้งเข้าไปแล้วหลงออกมายากนี่ หมายถึง ทิฏฐิ ถ้าไม่รู้จักทิฏฐิ ก็นึกถึงดง ว่าเข้าไปแล้วก็หลงแล้วก็ออกมายาก คนเรามีทิฏฐิ ของตนของตน เป็นเหมือนกับดง เข้าไปแล้วก็หลง ทั้งที่ว่ามันเป็นทิฏฐิของตัวเอง คือทิฏฐินั่นแหละมันหลงไป หาทางออกคือความถูกต้องไม่ถูก งั้นคนธรรมดาสามัญหรือส่วนใหญ่จึงมีมิจฉาทิฏฐิ ขอให้ระวังให้ดี เมื่อเรามีมิจฉาทิฏฐิ เหมือนกับดงที่เข้าไปหลงอยู่ในนั้นแล้วออก ไม่ได้ที่จริงมันก็มีมากมิจฉาทิฏฐินี่แต่ถ้าเอาที่สำคัญสำคัญนี่มันก็มีสามดง หรือสามพวก ทิฏฐิ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่ามันเกิดมาจากผัสสะของเราเอง เมื่อตาเราเห็นอะไรเป็นอย่างไรเราก็มีทิฏฐิอย่างนั้นเมื่อหูของเราได้ฟังอะไรอย่างไรเราก็มีทิฏฐิอย่างนั้น จมูกของเราได้กลิ่นอย่างไรเราก็มีทิฏฐิอย่างนั้น ลิ้นของเราได้รสอย่างไรเราก็มีทิฏฐิอย่างนั้นสัมผัสผิวหนังก็ดีป่ะ สัมผัสทางจิตก็ดีมันมีอย่างไรเราก็มีทิฏฐิอย่างนั้น นั่นจึงมีทิฏฐิมาก แล้วมันก็เชื่อ สัมผัสของตัวเอง นี่ก็เลยมีทิฏฐิ ตามที่ได้สัมผัส แต่ละทิฏฐิมันจะไปรวมกลุ่มที่สำคัญสำคัญเป็นพวกพวก เหลือสักสามพวก อย่างที่กล่าวแล้ว ขอในชั้นแรกนี้ขอให้ตัวเองรู้จักดงของทิฏฐิ ที่ตนกำลังหลงของตน อยู่ด้วยกันในทุกคนว่ามันหลงในอะไรบ้าง ให้เห็นชัดลงไปที่ว่ามันออกมาได้ยากนั่นอย่างไร แล้วทิฏฐิของเรา ก็ เป็นของเรา ถ้าเรามีระดับต่ำมาก ในทิฏฐินั้นก็ต่ำมากเป็นความคิดที่ต่ำมาก อยากจะยกตัวอย่างเหมือนคำพูด ที่พูดกันอยู่ชินหูที่สุด เมื่อหมากัด แล้วก็กัดตอบ มันตรงกันข้ามกับภาษิตที่หมากัดอย่ากัดตอบ นั่นเป็นทิฏฐิของคนพวกหนึ่ง นี่พวกเราเราธรรมดาสามัญนี่มันไปเห็นถ้าหมากัดแล้วต้องกัดตอบ ทั้งที่เป็นหมา ก็ไปกัดตอบ มันก็เป็นทิฏฐิของคนพวกหนึ่งที่ว่าหมากัดก็ต้องกัดตอบ ทีนี้อีกคนพวกอีกพวกหนึ่งก็ไม่เอาแม้แต่คนกัดก็ไม่กัดตอบ แต่ก็มีคนบางพวกถือว่ามันไม่ใช่หมานี่มันเป็นคนนี่มันคนกัดมันก็ต้องกัดตอบ คือมันทำอะไรเราเราก็ทำอะไรมันฟันต่อฟันตาต่อตานี่ ที่เขาเรียกว่าคนกัดต้องกัดตอบแต่ถ้าหมากัดมันยังไม่กัดตอบเพราะคนนี้มันสูงขึ้นมาหน่อยนึง แต่คนอีกพวกมันต่ำมากจนทั้งหมากัดมันก็กัดตอบมันไม่รู้ว่ามันเป็นคนไม่ควรจะไปกัดกับหมา แต่ทีนี้ ในหลักธรรมะชั้นสูงสุดนั่นก็ไม่กัดตอบแต่คน คนกัดหรือคนที่ดีกว่ากัดก็ไม่กัดตอบ ในพวกนักเลงเขาพูดว่าคนด้วยกันทำอะไรเราเรา ไม่อยากจะไปตอบไปต่อล้อต่อเถียงกัน แต่ถ้าดีกว่าเราสูงกว่าเราประเสริฐกว่าเราเราชอบเรามาแลกกันไปทีเดียว คนพวกนี้ก็ยังมีหลักอีกชั้นหนึ่งว่าถ้ามันดีกว่าเราแล้วเอาเอากับมันคือกัดตอบ แต่พระพุทธเจ้าท่านจะไม่เอาทั้งนั้น ก็เรียกว่าอยู่กันคนระดับสุดโต่งไปเลย อะไรกัดเราเราควรจะสงสารมัน คนดีกว่าเราก็สงสารมันว่ามันยังโง่กว่าเราคนเสมอกันก็สงสารมันว่ามันช่างไม่รู้อะไรเลย หรือมันเลวกว่าเราก็สงสารมันว่ามันโง่หนัก อย่าไป ถือมันเลยอย่าไปถือสามันเลย เดี๋ยวนี้ เรามันมีทิฏฐิต่างกันซะอย่างนี้คุณลองคิดดู ไอ้พวกม้ากัดกัดตอบมันก็เข้าหลงในทิฏฐินั้นออกมาไม่ได้ ไอ้พวกนั้นคนกัดจึงจะกัดตอบมันก็หลงในทิฏฐินั้นอยู่จนตายมั้ง จนคนดีกว่ากัดกัดตอบต้องสู้นี่มันก็หลงไปได้ ซึ่งเป็นกันอยู่มากในหมู่นักเลงชั้นสูง หรือคนที่เขาถือว่าเขามีเกียรติ แต่ การที่มีทิฏฐิถือกันอยู่อย่างนี้ มันก็เป็นเหตุทำลายความสงบ ทำลายความสงบ เราจึงได้เห็นพระเณรวิวาทกัน ในบาลีมันก็มีพูดถึง ทหระสามเณรา ภิกษุหนุ่มสามเณรมันยังทะเลาะวิวาท มันยังเด็กนักมันยังเป็นเพียงสามเณร นั่นยังไม่รู้หนุ่มเพราะเพิ่งบวชพรรษาเดียว มันก็กัดกันได้ โดยทิฏฐิ ระดับใดเดียวกันหรือคนละระดับ เราควรจะถือว่าไอ้เรื่องทิฏฐินี่มันไม่ใช่เล่น ทิฏฐิแล้วก็เลยไปถึงมานะ พระเณรนี่แทงกันตายก็มีบ่อย หรือมากเป็นพระหนุ่มแล้วก็เณรสิ ยังเป็นเณร ซึ่งล้วนแต่ไม่ค่อยจะรู้อะไรกันทั้งนั้น เขาจึงจัดเกรดของภิกษุหนุ่มและสามเณรไว้เกรดหนึ่ง ถ้ามีทิฏฐิ หมายมั่นฉุนเฉียวรุนแรงอย่างคนหนุ่ม ก็เลย ได้ผลร้าย เรา จะต้องระวัง ไอ้สิ่งที่ร้ายกาจเหล่านี้ อย่าหลงเข้าไป แล้วไปยึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างแน่นแฟ้น ด้วยทิฏฐิ มันคู่กันอยู่ตัณหามานะทิฏฐิ ตัณหามันคือมันอยากเป็นบ้าเป็นหลังไปด้วยความโง่ มานะมันก็ยึดถือนั่นนี่ทิฏฐิมันก็มีความเห็น ที่เรียกว่า ลงหลักปักรากลงลงหลักมันก็เสา ไม่ยอมคลอนแคลนโยกถอนได้โดยง่าย มันก็มีเรื่องมาก เพราะอายตนะมันก็มีมากไอ้เรื่องที่มากระทบอายตนะมันก็มาก แล้วสิ่งที่แวดล้อมอบรมสอนกันมาตั้งแต่เล็กๆอย่างเป็นทารกนั่นมันก็มีมากมันสร้างทิฏฐิขึ้นมาได้เหมือนกัน แต่ละคนละคนก็จะโตขึ้นมาก็มีทิฏฐิ โยง รึงรัดกันเหมือนกับดง ของเขาดงหนึ่งดงหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะพูดถึงข้อที่ว่าไอ้ พงรกสามดงหมายความว่าทิฏฐิสามดง นี่เป็นหลักเบื้องต้นที่สุด ถ้าจะรู้จักพุทธศาสนา ก็หมายความว่า ต้องรู้จักทิฏฐิ สามอย่างนี้ ในฐานะที่มันไม่ไม่ตรงไม่เหมือนกันกับพุทธศาสนา คำว่าทิฏฐิสามอย่างนี้หรือกี่อย่างก็ตามใจ มันมีลักษณะเป็นการพูดยืนยันโดยส่วนเดียว ต้องเป็นอย่างนั้นพูดโดยส่วนเดียวคำเดียวประโยคเดียวใจความเดียวไม่มีข้อแม้ นี่ก็เรียกว่าทิฏฐิ ถ้ายังมีข้อแม้ยังไม่ใช่ทิฏฐิ ที่พุทธศาสนาไม่เป็นอย่างนั้น ไม่ไม่พูดยืนยันอะไรโดยส่วนเดียว ช่วยจำไว้ด้วยนะประโยคนี้สำคัญมากนะพระพุทธเจ้า หรือหลักพุทธศาสนานั้นจะไม่ยืนยันอะไรลงไปโดยส่วนเดียว คือจะฝากไว้กับเหตุปัจจัย สิ่งที่เรียกว่าเหตุและปัจจัยนั่นนะเป็น ตัวเรื่องสำคัญของพุทธศาสนา มันมีกฎแห่งเหตุปัจจัยที่ทุกสิ่งจะต้องเป็นไปตามกฎแห่งเหตุและปัจจัย มันจึงพูดโดยส่วนเดียวไม่ได้ ต้องพูดไปตามเหตุปัจจัยมันจะมีอย่างไร ก็เรียกว่า กฎอิทัปปัจจยตา ไปหาศึกษาดูเองก็ได้ เมื่อมีสิ่งนี้จะต้องมีสิ่งนี้เมื่อไม่มีสิ่งนี้ต้องไม่มีสิ่งนี้เมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิดเมื่อสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ดับ ที่เรียกว่ากฎอิทัปปัจจยตามันจึงไม่พูดโดยส่วนเดียว พูดให้ดูที่เหตุปัจจัยก่อนมันมีอย่างไร ทีนี้มันไม่พูดโดยส่วนเดียว ซึ่งพูดโดยเหตุหรือพูดโดยผลมันก็ไม่พูดโดยส่วนเดียว ดังนั้นมันจึงอยู่ตรงกลางที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา มัชฌิมาปฏิปทาเป็นหัวใจของพุทธศาสนา แล้วกฎของอิทัปปัจจยตาก็เหมือนกันจะไม่โดยส่วนเดียว จึงคือมัชฌิมาปฏิปทานั่นเอง มีพระพุทธภาษิตที่แสดงมัชฌิมาปฏิปทาด้วย ด้วยเรื่องปฏิจจสมุปบาทหรือกฎอิทัปปัจจยตา ก็อยู่ตรงกลาง คือเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอยู่เสมอ นั่นจึงไม่มีทิฏฐิที่จะพูดอะไรลงไปโดยส่วนเดียวว่านั่นอย่างนั้นนี่อย่างนี้ จึงพูดว่าไปตามปัจจัย นั่นเราจึงไม่มีทิฏฐิสำหรับยึดมั่นถือมั่นลงไปอย่างนั้นอย่างนี้ คอยศึกษาสังเกตดูเหตุปัจจัยที่จะให้เป็นไปอย่างไร ทุกข์จะเกิดขึ้นมาอย่างไรทุกข์จะดับลงไปอย่างไร ก็ทำไปให้ ตรงตามกฎเกณฑ์อันนั้นเฉพาะกรณีกรณีไป ใช่ใช้คำพูดว่าไม่พูดอะไรลงไปโดยส่วนเดียวเดี๋ยวก็จะเข้าใจเรื่องนี้ ทีนี้ก็ ตัวทิฏฐิ ที่ เป็นดงรก อยู่ ในประเทศอินเดีย ในสมัยพุทธกาลนั้นนะมันมีอยู่สามชื่อ ชื่อที่หนึ่งเขาเรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ชื่อที่สองเขาเรียกว่าอุเฉททิฏฐิ ชื่อที่สามเขาเรียกว่านัตถิกะทิฏฐิ นี่เป็นเป็นที่รวมชื่อแห่งทิฏฐิทั้งหลายลงในสามอันนี้ สัสสตทิฏฐิมันมีทิฏฐิว่าเที่ยง แน่นอนถาวร นั่นคนพวกนี้มันก็มีความคิด เป็นธรรมทำนองว่าตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีกตายแล้วเกิดอีก หรือว่าอะไรอะไรต้องเป็นอย่างนี้และเป็นอย่างนี้เท่านั้นไม่เป็นอย่างอื่น ถ้าเกิดมานะก็มานะที่ยึดถือยึดมั่นถือมั่นหัวแข็ง นั่นก็เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ ตัวหนังสือแปลว่าเที่ยง ทิฏฐิเห็นว่าไอ้ ทุกอย่าง หรือว่าโลกนี้หรือหมู่สัตว์นี้ก็ตามมันเที่ยง ตายก็ไม่เป็นไร มันก็เกิดใหม่เท่าเดิมเรื่อยไป นี่ระวังนะพุทธบริษัททั้งทีพูดว่าตายแล้วเกิดมันไม่ถูก มันเป็นมิจฉาทิฏฐิประเภทสัสสตทิฏฐิ จะพูดว่ายังไงจึงจะถูกก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้าปัจจัยให้เกิดมีมันก็เกิดปัจจัยให้เกิดไม่มีมันก็ไม่เกิด ทีนี้พอพูดเข้าไปอีกมันกลายเป็นว่ามันมีแต่เหตุและปัจจัยเท่านั้นเท่านั้นไม่มีคน มันไม่ใช่คนมันเป็นแต่เหตุและปัจจัยเท่านั้น ดังนั้นไม่มีคน เมื่อไม่มีไม่มีคนแล้วอะไรจะตายอะไรจะเกิด มันก็ไม่มีใครตายไม่มีใครเกิด มันก็มีแต่การเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัย ที่จิตมันโง่มันเขลามันสำคัญเอาเองว่ามีเรามีเราตายมีเราเกิดมีตัวตนมีคนขึ้นมา แต่ถ้ามันมีสัมมาทิฏฐิมันเห็นเป็นเพียงเหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลงไป มีแต่สิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยไม่มีตัวตนบุคคลเราเขา นั้นเราจึงไม่พูดว่าตายแล้วเกิด เราพูดให้ฉลาดมากกว่านั้นอีกก็ไม่มีคนที่กำลังอยู่ ไม่มีคนที่กำลังเป็นอยู่ มีแต่เหตุและปัจจัยกำลังเป็นไปตามกฎของเหตุและปัจจัย ที่เป็นนามก็เป็นนามที่เป็นรูปก็เป็นรูปคือที่เป็นร่างกายก็เป็นร่างกายที่เป็นจิตใจก็เป็นจิตใจ มีเหตุมีปัจจัยปรุงแต่งให้หมุนไปสัมพันธ์กันไปมันมีแต่นามและรูปมันไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จึงไม่เรียกว่าคนตายคนเกิดจึงเลิกพูดกันว่าคนตายคนเกิด มันไปไกลไปอีกชั้นหนึ่ง ไกลกว่าที่ถามว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิด มันตอบได้เลยมันไม่มีคนโว้ย นั้นฉันตอบไม่ได้ว่าตายแล้วเกิดหรือไม่เกิดเพราะมันไม่มีคนที่จะตายและเกิด นี่มันเป็นทิฏฐิ ที่ละเอียดประณีตกว่ากันอย่างนี้ พุทธศาสนาไม่มียืนยันว่าตายแล้วเกิดและไม่ใช่สัสสตทิฏฐิ เพราะว่ายึดเหตุปัจจัยที่กำลังเป็นไปนั่นเป็นหลัก ถ้าสัสสตทิฏฐิ เขาก็ยึดตัวตนให้มีตัวตนขึ้นมายึดตัวตนนั่นเป็นหลัก นี่เรียกว่าพวกหนึ่งเขายืนยันว่าเที่ยง เป็นสัสสตทิฏฐิ ทีนี้พวกที่สองที่เรียกว่าอุเฉททิฏฐินั่นแปลว่าขาดศูนย์ พวกนี้ก็ตายแล้วขาดศูนย์ไม่เกิดอีก เหตุปัจจัยหรืออะไรก็ไม่รู้ปรุงแต่งกันทีเดียวแล้วก็ ตายลงดับลงดับเลย ไม่มีเหตุปัจจัยอะไรต่อไปอีก นั้นคนพวกนี้จึงพูดไปทำนองว่า ตายแล้วศูนย์เลย ก็นั่นก็ผิดมันไม่ใช่กฎอิทัปปัจจยตากฎอิทัปปัจจยตามันไม่ได้พูดว่าคนมีแล้วตายแล้วศูนย์เลย ก็พูดเป็นทำนองไม่มีคน ศูนย์ไม่ศูนย์มันก็ ไม่มีทางจะพูดเพราะมันไม่มีคน ก็มีแต่เหตุปัจจัยอีกเหมือนกัน ว่านามรูปนี้ดับลงไปแล้วจะศูนย์จะขาดศูนย์หรือไม่ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของนามรูปนี้ เอาไม่มีคนไว้ก่อนเหมือนกับข้อแรกอะสัสสตทิฏฐิ เขามีคน เฉททิฏฐิมันก็มีคนที่ว่าตายแล้วจะขาดศูนย์ไป พวกที่ถือว่าตายแล้วเกิดอีกมันก็เตรียมตัวอย่างหนึ่ง พูดพวกพวกที่ถือว่าตายแล้วไม่เกิดอีกสูญเลยก็เตรียมตัวอย่างหนึ่ง ล้วนแต่ไม่ถูกกับเรื่องทั้งนั้น ขอให้ เข้าใจดีๆว่าพุทธศาสนาไม่ข้องแวะกับ ทั้งสองนี้ นี่เราจะ มองให้เห็นทีหนึ่งก่อนว่าไอ้สองอันนี้มันตรงกันข้ามกันอยู่ อันที่หนึ่งกับอันที่สองนี่มันตรงกันข้าม กันอยู่คู่แรก คือพวกที่ว่ามี พวกที่ถือว่ามี ทั้งนั้น สัสสตทิฏฐิก็ถือว่ามีอย่างเที่ยงแท้ถาวรเป็นการมีอย่างเที่ยงแท้ถาวร ที่อุเฉททิฏฐิก็มีชั่วแวบชั่วคราว ว่าตายแล้วศูนย์มันจึงว่ามีแต่ชั่ว ชั่วเกิดคราวนี้ตายแล้วก็ศูนย์ คือมีชั่วคราว พวกสัสสตทิฏฐิพวกเรามีตลอดกาล มีอย่างเที่ยงแท้ตลอดกาล นี่สองพวกนี้ในพวกที่ว่ามี ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ คุณอย่าไปพูดว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญก็มันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ต้องพูดแล้วแต่เหตุปัจจัย และที่จริงไม่มีคนที่ตายหรือเกิดมันมีแต่เหตุปัจจัยเปลี่ยนแปลงไป ทีนี้ก็มาถึงพวกที่สามซึ่งมันอีกแนวต่างหากที่ว่านัตถิกะทิฏฐิ นี่แปลว่า ทิฏฐิว่าไม่มีอะไรเลย นี่มันนี่นี่มันเลยกว่าตัวตนไปซะอีกนะ ที่พุทธศาสนาว่าไม่มีตัวไม่มีตนแต่ยังมีเหตุมีปัจจัย และสิ่งที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัย พอมาถึงทิฏฐิพวกที่สามว่าไม่มีอะไรเลยไร้ความหมายหมดสิ้นเราไม่ต้องสนใจอะไรเลย เขาจึงไม่มีคำว่าเหตุปัจจัยในพวกนี้ ไม่ว่าทำอะไรก็ไม่มีความหมายไม่มีค่า จะทำดีก็ไม่มีความหมายจะทำชั่วก็ไม่มีความหมาย จะฆ่าคนก็ไม่มีความหมายจะถูกฆ่าก็ไม่มีความหมายมันเป็นเรื่องไม่มีไปโดยประการทั้งปวง ลงความว่าทิฏฐินี่ว่าไม่มี เมื่อสองพวกแรกนั้นว่ามี มีตลอดกาลหรือว่ามี ครั้งเดียวนั่นมันพวกมี นี่พวกที่สองนี่ว่าไม่มี ตามหลักของพุทธศาสนานั้นถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น คือพวกที่ถือว่าสิ่งทั้งปวงมีอยู่ก็บ้า สิ่งทั้งปวงไม่มีอยู่ก็บ้า เขาถือว่าอย่างนั้น สิ่งทั้งปวงมีที่มันหมายถึงมีอย่างมีตัวตน นั่นไม่ให้พูดว่ามีและไม่ให้พูดว่าไม่มี จึงจะเป็นอิทัปปัจจยตาหรือเป็นมัชฌิมาปฏิปทา เพราะมันมีแต่เหตุปัจจัยกำลังเป็นไปอยู่ แต่ไม่ควรเรียกว่าตัวตน นั่นดีหรือชั่วบุญหรือบาปสุขหรือทุกข์มันก็อยู่ในสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัย อย่ามีตัวตนตัวเราตัวเขาสัตว์บุคคลอะไรขึ้นมาเป็นเจ้าของ การกระทำหรือผลของการกระทำหรือความสุขความทุกข์ นี่ส่วนพวกนัตถิกะทิฏฐิมันว่าไม่มีเอาซะเลยมันว่าไม่ไม่มีตัวตนนั่นแหละแล้วก็ไม่มีเหตุปัจจัย แล้วก็ไม่มีเหตุที่เรียกว่าดีเหตุชั่วผลดีผลชั่วนี่ไม่มีไม่ต้องมีกันโดยประการทั้งปวง นี่คือว่างอันธพาลว่างผิดแบบ พุทธศาสนาไม่ยอมพูดว่าไม่มี แต่พูดว่ามีสิ่งที่เป็นเหตุปัจจัยหมุนไป เพราะในการ การหมุนไปคือการกระทำมันก็มี ทางที่บัญญัติว่า ดีหรือชั่วบุญหรือบาปสุขหรือทุกข์ ก็แล้วแต่จะบัญญัติ ว่าควรจะบัญญัติอย่างไร เนี่ยพุทธศาสนาที่ว่าไม่มีตัวตนไม่มีอัตตาเป็นอนัตตา มันยังมีสิ่งที่เป็นไปตามเหตุปัจจัย และบัญญัติได้ว่ากุศลหรืออกุศล ว่าบุญหรือบาปว่าดีหรือชั่วว่าสุขหรือทุกข์ นั้นในพุทธศาสนาจึงมีการพูดถึง ดีชั่วบุญบาปสุขทุกข์ และจัดว่านี่เป็นสัมมาทิฏฐิ พวกที่ถือว่าไม่มีบุญไม่มีบาปไม่มีดีมีชั่วไม่มีสุขไม่รู้นั่นเป็นมิจฉาทิฏฐิ ประเภทที่สามคือนัตถิกะทิฏฐิ สังเกตดูมันเป็นดงรกดงที่ลึกลับที่ออกมายาก กว้างขวางมาก ให้เข้าใจคำว่าสัสสตทิฏฐิ อุเฉททิฏฐิ นัตถิกะทิฏฐิไว้ดีๆอย่าจดว่าแวบว่าแวบแล้วก็เลิกกันเลยต้องไปคิดให้เข้าใจไปศึกษาให้เข้าใจ